วันนี้เราก็จะมากินข้าวที่บ้าน ถ้ำ หน้าปากถ้ำกองลอครับ ตอนนี้เราก็รอสมาชิกกินข้าวเสร็จแล้วก็บายศรีสู่ขวัญนะครับ นี่นะครับ
ไปเอาเหล็กมาขายอันงานพาขวัญเนี่ยกันแล้วเลย บ่ต้องไปละ ทั้งหมดไปเมี้ยนเครื่องละ
หาของ ให้เขาก็พัดบุเมี้ยนข้างในเขาก็จะออกมาเนาะ
บรรยากาศครับ
โอ้ ไปแล้ว เฮ็ดมาฮอด 7 โมงจะออกมา
อันบ่อนนี้ชื่อหยัง ฮ้าน
อาหารลิต้า
ฮ้านอาหารลิต้านะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น เราอยู่ที่ร้านอาหารลิต้านะครับ ก่อนจะถึงทางไปถ้ำปากกองลอครับ หน้าถ้ำกองลอก็จะมีป้ายนี่ครับ ตรงเยื้องๆ กับโรงหมอนะครับ บรรยากาศครับ ร้านอาหารลิต้า
เอาแต่หนูนี่
เอาซะก่อน เอาซะก่อน เอาละ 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 มันจะ ไอ้เนี่ย
เอาหม้อก่อนเนาะ
จับเว้ากัน
เอาเลย ใส่ไฟก่อนเลยเนาะ
เอาเลยครับ
ขออนุญาตเด้อ ใส่ไฟ เปลี่ยนก่อน
จับเลยครับ จับช่อครับ
อะไร จับเนี้ยเนาะ
พานเลยก็ได้ พานเลย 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 จะได้เนี่ย พานทอง
หม้อก่อน หม้อก่อนนะ
เข้าเด้อ เขาก็แขกเอาหมอพรนี่แหละ ปากเก็บปากยำ หมอพรให้ลูกให้หลาน นี่แหละ แขกขึ้นมาเยี่ยมมายามบ้านเฮานี่แหละ ให้มีโชคชัยได้มาหมดทุกคน ตลอดปลอดภัย ให้มันมาเที่ยวถ้ำกองลอดุๆ เอา เชิญบัดนี้มาเลย
อันนี้ก็เว้าแบบประเพณีลาวๆ เนาะ เสร็จแล้วก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี มื้อดี มื้อชอบ มื้อประกอบวันงามว่าซั่นแหละ เป็นแต่อ้ายแต่น้องแขกคนจนเท้าแล้ว ได้มาเที่ยวมาเยี่ยมมายามถ้ำกองลอไทเฮานี่แหละ เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ปะเสียวางไว้ ให้ยังมีพาเข้าพาขวัญนี่แหละมาทำลาบาสี แขกคนจนเท้าให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ตั้งแต่นี้ต่อไปให้ได้แต่อันดี ให้มีแต่อันฮั่ง ให้นั่งกินนั่งทาน ว่าซั่นแล้วก็เฮ็ดจะได้มาผ่าน มารอย่าได้มาเบียด เพิ่นเฮ็ดเจ้าหินลานมาบัง ให้ปราศจากโรคภัยไข้ป่วย ให้มีแต่โชคกับชัยได้กับหมาน ก็ลบลาวเต้าเมือก็ให้ไปดี มาฮอดลอดฟ้าเมือเถิง ให้จะได้พบอาหาร อย่าได้ผ่านอันหาย นำเอาความสุข แล้วก็นำเอาหัวชื่อเสียงแหล่งท่องเที่ยวบ้านกองลอเฮานี่แหละ ก็เมือผันขยายต่อพ่อแม่ประชาชน อันอยู่ทางบ้านก็ให้มีความสุขกายสบายใจ ให้อยู่ดีมีแฮงมั่นยืน มั่นยืนเด้อ
สาธุ
เอา ผูกคนเดียวหลายคน เอา คนผูก คนเดียวผูก เจ้า เอาไหม เจ้าก็ดี เอาเที่ยว หกคน หลายคน
เป็นภาพนิ่งให้เฮาแหน่ก็ได้
นี่แหละ เที่ยวมายาม
ว่าซั่นแหละ ก็มื้อนี้ก็มื้อสั้นวันดี มื้อดี มื้อชอบ มื้อประกอบวันงามว่าซั่นแหละ คือแต่อ้ายแต่พี่ลูกหลานนี่แหละ ก็ได้นำแขกมาเที่ยวมาหลิ้น เดี๋ยวนี้ก็ห้อยหักพันแข้ง ยังมีพาเข้าพาขวัญทำลาบาสี ก็ยังบ่ท่วมมุงเพียงเกี่ยว ยังมีเส้นพระดอน